สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพาเดินชมสวนทุเรียนข้างบ้านนะครับ อยู่ที่อำเภอหลังสวน ครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ทุเรียนสองปีครึ่งครับ แต่งกิ่งไปเมื่อ สองสาม วันครับ แต่งกิ่งช่วงหน้าแล้งครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้ง ทุเรียนจะใช้พลังงานเยอะนะครับ ผมก็เลย ตัดแต่งกิ่งให้ เหลือน้อย เพราะว่าอาหารที่เขาหาไปได้จากรากนะครับ แล้วก็ ทางใบเล็กน้อย ก็จะไม่ต้องแชร์ให้กิ่งมากนะครับ เหมือนกับเราเลี้ยงไก่นะครับ เรามีอาหารหนึ่งกิโลนะครับ ถ้า มีไก่ยี่สิบตัวไก่ก็กินไม่อิ่มนะครับ แต่ถ้ามีไก่แค่ห้าตัวสิบตัว ก็กินอิ่มสบายครับ นี่คือ เ, เทคนิคของผมเองนะครับ ในการแต่งกิ่งช่วงหน้าแล้งครับ แต่ก็มีข้อห้ามนะครับ ถ้า เพื่อนๆแต่งกิ่งก็ ต้องมีระบบน้ำที่ดีนะครับ เมื่อแต่งแล้วก็ให้น้ำเยอะๆครับ เขาจะได้ แตกยอดสวยๆงามๆครับ เดี๋ยวพาเดินชม สัก สองสามแถวครับ นี่ก็อายุเหมือนกันหมดนะครับ แต่ก็ การเจริญเติบโตแต่ละต้นเขาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับ แต่งกิ่งชุดนี้ รอบนี้ผมแต่งเอาโล่งเลยนะครับ คือจะแต่งเลือกไว้สำหรับกิ่งที่จะ สามารถแขวนลูกได้ครับ ครับในสวนก็มีมากมายครับ ปลูก หมากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หมอนทองนะครับ ที่ผมทำคลิปเสริมขาไว้นะครับ ตอนนี้ เสริมขาติดแล้วครับ แต่กำลังเดินยอดครับ ครับ สีใบเขียวสวยครับ นี่ครับกำลัง เดินยอดครับ นี่คือต้นที่ผมเสริมนะครับ เสริมขาติดแล้วครับ เดี๋ยวไปชมต้นถัดไปครับ ขนาดต้นก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าดินและก็หลุมที่ปลูก สภาพดินอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมใช้ รถนะครับ มาเท และมาทำกองนะครับ เอาดินจาก ข้างๆนะครับ มันก็ไม่ใช่หน้าดินนะครับ ดินทั้งหมดที่ผมปลูก ก็สภาพคล้ายๆดินก้นสระนะครับ มีหินปนดินเหนียวครับ สีแดงๆขาวๆดูครับ ก็ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็พอดูได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่งกิ่งไปนะครับ ดูครับ ตอนแรกต้นนี้ก็เป็นกิ่งข้างนะครับ ไปแถวแบบนี้นะครับ ทำการกำจัด ต้นกล้วยออกนะครับทางทิศตะวันออกนะครับ บังแสงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งนะครับเพราะว่ากิ่งเขา เล็กอยู่นะครับกิ่ง ไม่ได้เล็กนะครับกิ่งเขา เอ่อ เขาไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ได้แต่งนะครับเก็บอาหารให้เขาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ แตกยอดมาไม่สวยนะครับชุดนี้นะครับผมไป งานศพที่นครศรีธรรมราชนะครับกลับมาเพชรจักรจันทร์เล่นเสเละเลยครับเละทุกต้นเลยครับนูนดูครับทุกเละครับ ครับต้นนี้อายุ เหมือนกันนะครับ แต่เขาโตเร็วครับต้นนี้ ครับมีร่องรอยบาดแผลนะครับ น้ำเยิ้มนะครับไฟท็อปครับ ดูต้นนี้ก็แต่งกิ่งไว้ ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับคือ เข้ามายืนดูกิ่งได้ทุกมุมเลยนะครับ แสงเข้าเต็มที่นะครับ กล้องอาจจะแกว่งๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นมือถือคนละเครื่องกับที่ผมถ่าย เมื่อก่อนนะครับ เครื่องนี้กล้องก็ อาจจะไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่นะครับ ครับ สองปีครึ่งครับ แต่งกิ่ง อย่างโหดครับ แต่งออกเยอะครับดูครับ โล่งเลยครับ นึกถึง เวลาเราปีนขึ้นเหมือนขั้นบันไดแหละครับต้นทุเรียนครับ นึกถึงจังหวะเราขึ้นต้นนะครับ ก็ ขึ้นไปทางไหนก็หลับตานึกเอานะครับว่าขาเราจะก้าวขึ้น สูงหรือต่ำขนาดไหนนะครับก็นึกเอา จินตนาการไปได้เลยครับ ตอนนี้เหมือนหมอนทองเหมือนกันนะครับ หมอนทองตอนนี้สามขาครับ ครับ ระบบน้ำก็ เป็น สองหัวมันเลยนะครับ มินิสายฝนครับ ก็มีบางต้น ปลูกแล้วก็ตายนะครับซ่อมใหม่ ครับโดยเฉพาะต้นนี้ เป็นพื้นเมืองนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ ชม แปลงนี้มีห้าสิบต้นครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างครับ เพราะว่า เราจะไปเอา ไปดูตามสวนที่มีดินดีๆไม่ได้นะครับเพราะว่าดินของเรา ดินไม่ดีนะครับก็ต้องไปตามสภาพดินครับตอนนี้แต่งกิ่งครับ รอบนี้ผมแต่งหมดทุกต้นเลยนะครับ ครับ นี่เป็นต้นคู่นะครับผมจะแต่งให้โหดนะครับ ให้เหลือกิ่งน้อยที่สุดนะครับต้นคู่เพราะว่าถ้าไว้กิ่งเยอะ แสงเขาก็จะส่องเข้าได้น้อยครับ ครับข้างบน ไม่ได้แต่งนะครับ นี่ครับ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ต้นนี้ก็นำโด่งครับ โตกว่าเพื่อนครับต้นนี้ปีหน้า น่าจะ เอาดอกไว้ได้แล้วนะ เดี๋ยวนะ ไปดูมูซันคิงหน่อยครับ นี่ครับมูซันคิงของผมครับแต่งกิ่งไว้เหลือน้อยมากครับเป็นกิ่งข้างนะครับ กิ่งข้างเพื่อนๆต้องแต่งให้เหลือน้อยนะครับ ถ้าแต่งไว้เยอะก็กิ่งเขาจะเล็กนะครับ นะครับ ก็โตใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ สี่เมตรกว่านะครับสูงประมาณสี่เมตร ต้นนี้ที่ผม แก้หลุมโดนัทครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับตัวนี้เป็นหลุมโดนัท แตกยอด สวยนะครับ ต้นนั้นก็เช่นกันครับ ตอนนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่แก้ไขเรื่องหลุมโดนัทไปครับ กำลังเดินยอดสวยงามนะครับตัวนี้ฉีดยา ป้องกันเพลี้ยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคุมได้หนึ่งเดือนนะครับ ครับยอดกำลังมาครับ ครับ คลิปนี้ก็ ขอพาเดินชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาอัปเดต ให้ชม กัน อีกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวจากลาไปก่อน สวัสดีครับ